น้องเขียนสวยมาก น้องเก่งมาก น้องเก่งสุดยอดเนี่ยเด็กคนนี้ ตั้งใจอย่างแรง เก่งครับ เขาทำไว้ไม่ชัดเลยนะ ใครทำไม่ชัดเลย เขียนให้สวยเลยครับ เก่งครับ เลขอะไรลูก เลขอะไรที่น้องเขียน เลขอะไรครับ น้องทำครับ เลขอะไรลูก เลขอะไรนะ
หก
อ๋อหกใช่ ย่าก็ว่าหกย่านึกว่าเลขห้า เลขหกเหรอครับ เลขหก เลขหกใช่ไหมครับ
เอ้ย อะไรเนี่ยเบี้ยวไว้ไหน
เบี้ยวใช่ไหม อ่ะ เขียนเร็ว เลขอะไรครับ
เลขหก
เก่งครับ สวยๆนะครับ สวยๆนะครับ ใครเขียนไว้ไม่สวยเลย ไม่ชัดเลย น้องทามต้องเขียนให้ น้องทามต้องเขียนให้
ใช่ น้องทำเขียนสวยมากเลย
เออ เนี่ย
ใช่ไหมแม่
มองไม่เห็นเลย ไม่รู้ใครเขียนไว้เนี่ย ย่าต้องเอาให้น้องทามทำใหม่เลย เร็วๆทำทำลูกเร็ว น้องทามทำสวย
คนที่เขียนไม่ได้เรื่องเลย
เออ สวยเลย มีหลายใบเลย เดี๋ยวย่าให้น้องทำวันหลัง มาทำวันละใบนะครับ ทำให้ย่าหน่อยนะ ย่ามองไม่เห็น ใครก็ไม่รู้ทำไว้ มองไม่เห็นเลย เยี่ยม เลขหกเสร็จ ต่อเลขเจ็ดครับ เลขอะไรลูก อันนี้เลขอะไร มองไม่เห็นเลยย่า โอ้ มองไม่เห็นเลยแย่มากคนนี้เขียนอะไรเนี่ย เลขอะไรลูก เลขอะไรครับ เลขอะไรครับ อันนี้ เลขสองหรือเลขเจ็ด
เลขอะไร เลขเจ็ดไหม
เลขอะไรครับ
เลขเจ็ด
เดี๋ยวดูก่อน โอ้ สวย เอาน้องทามเขียนสวยนะพี่
ไหนอ่ะ
นี่อันนี้ย่ามองไม่เห็นเลยเมื่อกี้ พอน้องทามเขียนปุ๊บย่าเห็นเลย
สวยเนาะชัดเนาะ
เยี่ยม
ชัดมากเยี่ยมเสร็จ
เยี่ยม
เสร็จเลขเมื่อไหร่ นู่นหอยทากเตรียมพร้อมให้เราทำจับเลย
ใช่แล้ว ต้องทำมาเก่ง เขียนให้ย่าเห็นนะลูกนะ ย่ามองไม่เห็นเลย
น้องทามเก่งแต่แต่แต่ว่าคนคนที่เขียนไม่เก่ง
เขียนมองไว้ไม่เห็นนะ ย่ามองไม่เห็นเลยเขียนยังไง
มองไม่เห็นเลย
เออ
อายเกิน
น้องทามเขิน เขียนสวยนะน้องทามนะ
มันมันสวยจริงๆนะน้องทามไม่ไม่ไม่ต้องเขินมันสวยจริงๆ
น้องเขียนสวยจริงๆลูก
น้องทามไม่ต้องเขิน
เก่ ง
ทามไม่ต้องเขินสวยจริง
เขียนสวยน้องทามดูนะ เยี่ยม